สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคน มาดูการกินมื้อเย็นของเด็กหอกันนะคะ ซึ่งแบบ ตอนนี้คือทุกคนหิวมาก คือตอนนี้คือเพิ่งไปซื้อของกันมาค่ะ ตอนนี้เราว่าเราจะกิน สุกี้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าสุกี้เด็กหอนั้นจะเป็นยังไงค่ะไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะและนี่นะคะก็คือของที่เราจะใช้ทำสุกี้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องทำตามมีตามเกิดในชีวิตที่แบบเป็นเด็กหอเนาะคือ
ใช่ค่ะ
ใช่เธอคือเราลงไปซื้อข้างล่างมาค่ะ ก็จะมีแบบน้ำจิ้มวุ้นเส้น นี่เลยเต้าหู้แล้วก็จะเป็นแบบฮอทดอกลูกชิ้นหมูยอแล้วก็
ลูกชิ้น พวกนี้นะคะ
หมูสับแล้วก็ผักแล้วก็เห็ดหอมค่ะเอ้ย ลืมไปค่ะทุกคนมันคือเห็ดเข็มทองค่ะ ผู้ช่วยค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อันดับแรกเราจะหั่นผักก่อนนะคะ
แช่วุ้นเส้นค่ะ ซึ่งวุ้นเส้นนะคะ มันจะเป็นแบบแห้งๆค่ะ เราต้องนำมาแช่น้ำเองนะคะทุกคน ทิ้งไว้สักพักนุ่มไปเลยค่ะ
ทางนี้เดียว
อุ๊ยโอเคฉันขอโทษฉันลืม ทุกคนคะต่อไปนะคะ เราจะมาแบบหั่นพวกฮอทดอกต่อนะคะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเมย์ก็จะหั่นสามแบบสามแท่งพร้อมกันเลยค่ะทุกคนคือแบบรอช้าไม่ไหวหิวมากตอนนี้เพื่อนก็รอกินเนาะ นี่นะคะ เอ๊ะหมูยอเหรอเมื่อกี้เขาเรียกว่าไก่จอไม่ใช่เหรออุ้ยทุกคนเราพูดผิดอีกแล้วอ่ะอันนี้คือหมูยอนะเมื่อกี้คือไก่จอโอเค sorry เมื่อกี้ว่าเลิศแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบสี่แท่งเลยค่ะไวต้องไวค่ะทุกคนคือแบบ เนี่ยอะไรนะคะที่ของเราเนี่ยอยู่บ้านเราจะไม่ค่อยชอบทำอาหารนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนการมาอยู่หอเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะทุกคนสอนแบบอะไรหลายๆอย่าง ทุกคนคะคือแบบเราใส่แค่น้ำค่ะตอนนี้น้ำกับรสดีค่ะใส่ตามตามเกิดค่ะทุกคนก็ใส่เลยค่ะแค่นี้ค่ะพอเดี๋ยวค่อยกินกับน้ำจิ้มค่ะโอเคเนาะเริ่มค่ะโอเคสวย
เลยค่ะ
ได้ไหม
เมนูอ่ะ
อร่อยแล้วของเราก็คือขี้ไข่มือเราอีกค่ะ กับขี้ดังค่ะแล้วก็แบบเราก็คนอย่างนี้ค่ะทำไปด้วยแคะไปด้วยบางครั้งก็ดึงมือไปด้วย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยค่ะนี่นะคะดูผู้ช่วยเชฟของเราค่ะตั้งใจมากเลยนะคะวาดมากเลยค่ะโอ้โหหมูก็เด้งดึงแบบดึง จะใส่อะไรต่อคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะทุกคน
เอาจริงพูดคือเหมือนตัวเล็กนะแต่ไม่เลย ตอนนี้นะคะเราจะทำการใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะแค่สองอย่างนี้ก็น่ากินเหลือเกินแล้ว ข้างห้องคือต้องมาเคาะประตู เราเล่นค่ะทุกคนอย่าซีเรียสค่ะอยู่กับกระเทยก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอแล้วข้อแรกแล้วเราก็จะใส่ ตามไปด้วยลูกชิ้นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคะอย่าเลียนแบบนะคะเพราะว่ามั่วค่ะ ร้อนไหม โอเคมาต่อไปนะคะ
ชอบ แล้วเข้ามาใส่เต้าหู้ไข่นะคะทุกคนชอบกินกันไหมคะคือแบบส่วนตัวเองชอบกินมากเลยนะเต้าหู้ไข่เนี่ย อุ้ยเหมือนอาหารเด็กๆมากแต่ก็น่าจะอร่อยนะ ว่าไม่ได้นะตัวก็เล็กก็ต้องกินนะ แอมของมีหน่อยนี้เขาจะมาหั่นไอ้วุ้นเส้นทุกคนคะนี่ก็คือวุ้นเส้นนะคะเราใช้มีดตัดเลยค่ะทุกคน ได้นะน่าจะได้นะ เริ่มแล้วจริง
เหรอเรื่องเดียวกันพี่
ทุกคนคะ พร้อมแล้วนะคะและนี่นะคะคือหน้าตาของเพื่อนเราที่มากินด้วยกันค่ะสวยทุกคนเลยค่ะ
เอาแม่หันมาหน่อย
สวย เดี๋ยวเรารอติดตามชมสักครู่นะคะว่าขณะตอนกินเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงค่ะทุกคน นี่นะคะคือบรรยากาศตอนกินค่ะคือรอบแรกนะคะ
เอ้า
เราไม่ได้คิดว่ามันจะอร่อยอะไรขนาดนี้แต่พอทำปุ๊บเอ้า
ตักให้แจ่ม แจ่มมันจะกิน
อร่อยเฉย หมดแล
อร่อยเฉย้นะคะทุกคน
ว อร่อยเฉยค่ะทุกคนอ่ะ
กินเหมือนแรงลงนะคะตอนนี้
ดูค่ะ จะหมดแล้วค่ะ หม้อแรกนะคะ ร้อนค่ะ ร้อน จะบอกว่าหม้อที่สองแล้วค่ะ
ว่า
เอาจริง
กุ้งมาเหรอ
ก็กินได้เรื่อยๆนะ ทุกคนตอนนี้หม้อที่สองเราก็พร้อมแล้วนะคือผู้ช่วยเชฟของเราเนี่ยตอนนี้กำลังจะเติมหมูลงไปแล้วเราจะเป็นคนเติมผักนะ คือทุกคนชอบกินผักมากเอาจริง หมดไวมากเลย คือเมย์ก็จะใส่ตามใจเมย์เลยนะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ ทะเลาะกันละยังไงทะเลาะกันละทุกคนตอนนี้ เราเดือดหนึ่งเราไปใส่วุ้นเส้นต่อนะ ทุกคนคะนี่นะคะคือหม้อที่สองของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการกินนะคะแล้วก็เราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่กินอิ่มค่ะว่าเราจะทำอะไรกันต่อพอเรากินอิ่มเสร็จปุ๊บโอเคไหมคะ เอาจริงคือแบบ จะบอกว่าอิ่มมากเลยอ่ะ คืออิ่มมากคือตอนนี้คือไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างคือเพื่อนก็อิ่มอิ่มกันหมดแล้วค่ะทุกคนคืออันเนี้ยคือสูตรที่แบบ มั่วมากคือเราทำไปเรื่อยตามมีตามเกิดในแบบ ในของที่เรามีอ่ะแล้วเราก็เอามาปรุงไปเรื่อยเปื่อยอ่ะทุกคนปรากฏว่าอร่อย ทุกคนคะว่างๆก็ลองเอาไปใช้ทำกันกินได้นะคะ คือถ้าทุกคนมีอะไรก็ใส่แบบนั้นเลยค่ะสูตรของหนูนะคะง่ายๆค่ะค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะเราก็จะจบกันเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าหนูเนี่ยจะขอตัวไปล้างจานเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะบ๊ายบาย